เชี่ยแม่งกูอยู่ที่ไหนอะ โอเคกูไม่ตอบก็ได้ ฮะเหี้ยตู้ปันสุกแม่งมาภาษาไทยกลางใช่ไหม โอ้เชสตัวครับกูเฮีย อ๋อเฮียเฮียอะไรเนี่ย โอ้ โอ้เชส KFC โอ้ ช่างน่ากินซะเหลือเกิน เชี่ยกูมีอะไรบ้างเนี่ยไม่มีอะไรให้ขโมยเลย โอ้ โอ้อันนี้ของน้อย ไม่มีใครรู้หรอกเชื่อสิ เชื่อสิ เออใช่กูขอรองเท้าแล้วกัน กูขโมยมาทำไมวะเนี่ยเออแม่ง บอกขี้อะไรอีกอะ โอ้ทางมันไปไหนวะเนี่ย เชี่ย ทางตันโอ้ ผิดหวังว่ะมาดูกันครับว่าที่นี่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง โอ้เชสโอ้เฮียของใครเนี่ย แม่กล่องเปล่าเสร็จกูเอาละที่นี่ก็เหมือนจะเป็น บ้านโอ้ โอ้ จะบอกนะว่า นี่เลยเหรอยูตะ เชี่ยโอ้เดี๋ยวจะเชื่อเลยว่าแต่บ้านกูอยู่ไหนโอ้ เชสเชี่ยเชี่ยโซไลส์โซไล โซไล เชี่ย เชี่ยโซไลอีกแล้วโอ้ เชี่ยมีการพัฒนาไปเยอะมาก ทางนี้เป็นทางอะไรทำไม silver block มันเยอะแยะอะไรอย่างงี้วะเนี่ยรวยเหรอ น่าสงสัยมันใช้ทำอะไรได้วะหาเล่นอีกแล้ว อุ้ย เชี่ย สุดยอด ว้าว
สวัสดีครับ
อุ้ย โอ้ยสันวิ่งอะไรเร็วขนาดนั้นเนาะ โอ้ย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 จะตายโอ้ย เหี้ยอะไรวะเนี่ยดูทางนี้มันจะพาเราไปไหน โอ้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  โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเวียนหัว โอ้โอ้ยไปแล้วไปไหนวะเนี่ย โอ้โอ้ อุ้ยบ้านใครวะ อุ้ยไม่ไปดีกว่าวะ เออ อุ้ย โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย อุ้ย ตอนนี้ฮะเรากำลังเดินทาง ไปยัง แกนไลน์นะฮะ อุ้ยบ้านใครวะ ขอดูหน่อยสิ โอ้ เชส เชส ชิคเก้นส์ อุ้ย มะเขือเทศ ว้าวอะไรนี่ What อะไรอ่ะไม่เข้าใจอ่ะ โอ้เชดบ้านใครครับเนี่ย กูเข้าทางปกติก็ได้วะ โอ้ ตึกอะไรวะเนี่ย ยังไม่เสร็จด้วยเหลือไว้ทำไมครับ ไม่เข้า เชี่ยรายงานคนมืดคืออะไรวะ เคย่อมาจากโอ้เชสแม่ง บล็อกปริศนาโอ้ โอ้ทำไมมีแต่โอ้วะเนี่ย อ๋อเชี่ยห้องลับ โอ้ อะไรวะ ไม่ โอ้ยเชี่ยอะไรเนี่ยมาดูกันครับว่า เชี่ยห้องนอนห้องนอนหรือเปล่ามีเตียงอยู่ตรงนี้ โอ้ ห้อง enchant คือมึงใช้แค่นั้นเราเชี่ยนี่คืออะไรทำไมมึงโล่งอย่างงี้กูจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเจ้าของบ้านเป็น อันนี้มันคืออะไร ชิคเค้ก โอ้เชส มีอะไรนะวะเนี่ย มันสร้างอะไรกันเนี่ย เชี่ยดูสิอันนี้น่าจะเป็นห้องประชุม มันไม่มีอะไรหรอกไม่ต้องพยายามหรอกเว้ยมากันครับชั้นต่อไป แม่ โล่งชิบหายเลย เอ๊ะตรงนี้มีห้องแคบๆโง่ๆเอาไว้ AFK ดี เจอเวล3แล้วทำไมยิ่งขึ้นเวลยิ่งลดวะ โอ้เชสโล่งมากโอ้เวล2แล้วห้องนี้มีอะไร ไม่มีอะไรเหมือนเดิมอันนั้นอะไรอะเขื่อนอะใช่เขื่อนหรือเปล่า โอ้นี่มันชั้น เลเวล1มีอะไรบ้าง บางทีกูอยากขโมยนะเว้ยแต่ว่า <laughs> ไม่รู้จะขโมยไปทำอะไร ไม่ เชียร์ชั้นสุดท้ายแล้ว ไม่มีอะไรเลยเสียเวลาชิบหายก็เสียเวลา เฮ้ยเอ้ายังมีอีก เอาล่ะตอนนี้เราก็จะมาชมวิวกันนะครับ โอ้มีน้ำพุมีแปลงผัก ตรงนู้นก็แปลงผักตรงนู้นก็แปลงผักแปลงผักแค่นี้ตรงนู้นอะไรไม่รู้ตรงนี้ไก่โอเคอยากขึ้นไปบนบอลลูนจำได้ว่ามี Ender Pearl อยู่นะ Ender Pearl ของเรา ของเราแหละของเราแหละ เดี๋ยว ว้าวมาข้างในขนาดนี้เลยวะโอ้ยชีวิตที่ดี เฮ้ย เชียแผนที่โลกโอ้ ติดอะไรวะเนี่ยเชีย ยอด สัญลักษณ์อะไรไม่รู้อ่านไม่ออก วัด กูทุบอะไรไปอ่ะ ไอเราก็สนซะด้วยไง เก่าเลยเป็นโอ้ยไม่มีอะไรน่าสนใจน่าเบื่อ มันใช่เรื่องไหนเขามาบ้านคนอื่นเขาแล้วมาเปิดกล่องเปิดกล่อง นี่เป็นเรื่องของกูนี่หว่าไปแล้วไม่มีอะไรน่าขโมยเลยสักอย่าง โอเคกูโหลดทรัพยากรได้แล้วดูนี่สิ โอ้เกือบดีแล้ว โอ้เชสเรือกูไปไหนโอ้ อะไรวะ เชียเรืออยู่นี่หมดเลย โอ้เชสกูทำได้ โอ้โหเราต้องวางอย่างนี้ แล้วก็แบบนี้ ว้าวช่างสวยงามซะเหลือเกินโอ้นี่กูเห็นหัวคนแล้วหัวใครเนี่ยแล้วก็ตัวคามหิน เชี่ยตัวเฮียอะไรชอบ <laughs> ตัวเฮียอะไรชอบหัวกู โอ้ยเชี่ยผมหาพ่อมึงเหรอกูแค่จะเข้าบ้านนี่ โอ้เชสบ้านกูยังอยู่ หมากูยังอยู่โอ้เชสบ้านกูแม่งมีแบบ เฮียหัวอะไรเยอะแยะวะเนี่ย เชี่ยมีแร่เยอะขนาดนี้เลยเหรอจังหวะนี้เก็บก่อนเลยโอ้เชสฟาร์มแครอทโอ้โห ไปตั้งนานมันโตแค่นี้เองเหรอวะเนี่ยมึงใช้เวลาโตครึ่งปีเลยเหรอไปหาซื้อปีกต่อจากใครได้มั่ง
อ้ายมาทำอะไร
สวัสดีฮาฟู
อ้ายทำอะไรอยู่อะ
เล่นไหมครับฮาฟู
โอ้
โอ้ย
โอ้
โอ้ย
ไม่โหลดทรัพยากรนะ
โหลดแล้วโอ้ย
โหลดได้แล้วเหรอ
โหลดได้แล้วโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยขอปีกหน่อยฮะ <laughs> ต้องการปีกฮะ
ต้องดูก่อนมีไหมถ้ามีเดี๋ยวขาย
โอเค ขายเท่าไหร่ฮะ
อ่า จะให้สามหรือสี่ดีสามหรือสี่นี่ถูกไหม
เออไม่รู้ฮะ <laughs> ตามการเงินไม่ทันแล้วฮะ
ไม่รู้ตามไม่ทัน
ใช่
ปกติขายไม่สี่ก็
ได้หมดฮะ ผม มีตังค์
เฮ้ยมีตังค์ด้วยยิงขาดตัวเพชรอยู่ไปแพงบ้านบุลเลตมาต้องเดินกลับบ้านไกล
บ้านบูเลตบูเลตมีบ้านด้วยเหรอ
มีหลังใหญ่มากบ้านมีประมาณสี่ห้าชั้นหลังศูนย์กลางอ่ะหลังนั้นแหละบุลเลตทำไปแพงมาแต่ไม่บอกว่าแพงอะไรแค่บอกเฉยๆว่าแพงเห็นอินดิตี้มันขึ้น900ไหมมันเป็นเพราะสิ่งนั้นแหละ
เข้ามาเห็นแต่ซากอารยธรรมที่ยังทำไม่เสร็จ
What the fuck
ผู้รับเหมาเขาเทงานนั่นนะ
เย้ย
แอะ
โย้ย
What are you doing?
<laughs> ทำไมท่าบินมันเป็นยังไง
ไม่มีฟุ
มีเดี๋ยวเอาให้เอาเปล่า อ่ะให้สองอัน
ทำอะไรได้วะสองอันอะ
อะไรรีรันสลิปอะไรอะ
โอ้ใครเนี่ย
โอ้อยากไปดีเอ็นบอก
ใช่จะไปเที่ยว
ประตูดีเอ็นกลางอยู่เนี่ยขึ้นมาทางด้านล่าง
โอ้ต้องขึ้นใช่ไหมเนี่ย
ใช่ต้องเดินขึ้นบันไดมา
ไม่มีปีกอยากได้ปีกจะบินไปแตะขอบฟ้า
ไม่ได้ไปดู
ดาวไปแต่ขอบฟ้า
น่าจะมี ขึ้นตรงตรงตรง
ไหนครับนำไปเลยครับ เฮ้ยทางนี้สวย
มันอลังการ
แต่ยังไม่เสร็จ
นี่ ยังสร้างไม่เสร็จ
ไม่รู้ยังเข้าไม่ได้
ขนาดยังวะ
ผมยังไม่เห็นสิ่งที่เรียกว่าพื้นดินเลยครับพี่
ฮะชิบหายเฮียมันเกิดอะไรขึ้นกับกูวะเอ้า
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
อ๋อ ว่าแล้วไม่ตายไอ้เฮียไอ้เฮียนึกว่าของหาย
อุ้ย สวยอยู่นะเนี่ย
ตรงนี้เลยโดดโดดโดดลงเนี่ย
ทำไมมันมีรูเดียวอะ
มันจะไม่รู้
ผู้รับเหมาทำอะไร
มันอาจจะ เละๆหน่อยเพราะว่าตรงนี้เคยเป็นที่ทดลอง Wither มาก่อนแบบพังไปครึ่งหนึ่งอะ
มันน่าจะไม่หน่อยนะอันนี้อะไรเนี่ย มันคืออะไรเนี่ย เขาทำอะไรกันตรงนั้น
มันคือฟาร์มเลยต้องดูผลผลิตในนี้นี่ฟาร์มปลา
โอ้ฮะตกปลาตรงนี้นะ
ปลาตรงนี้เนี่ยตกปลาตรงเนี้ย
ใครเขาคิดเนี่ยอ๋อ
แล้วข้างบนนี้น่าจะเป็นระบบอะไรระบบอันเนี้ย ระบบนี้แหละ
อ๋อ อ๋อ
ระบบไอ้เนี่ยไฟกระพริบเนี่ย
อืมนี่นี่เอง
ตรงนี้ก็มีเหมือนกัน ตรงนู้นน่ะฟาร์ม Wither มันเคยระเบิดมา4รอบติดกัน มีฐานทัพใต้ดินด้วยภูมิใจนำเสนอ
แต่ ว้าว
มันอยู่แถวๆนั้นแหละอยู่แถวๆนี้นะ
มี FC วิ่งไล่ตามอยู่
โอ้ยอะไรเนี่ยเป็นอะไรประกันชีวิตไม่มีแล้วนะ
ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนกันครับ
ไปไหนดีวะพาทัวร์เซิร์ฟคร่าวๆ
คร่าวๆ
ใช่คร่าวๆใครไปทำอะไรตรงนั้นวะน่ะน้ำเต็มเลยน่ะ
อุ้ยข้างล่างนี้มีอะไร มีแต่ขยะ
ใช่ที่เก็บขยะอันนี้เก็บพวก ทรายสี
เพียบ ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าปีกผมต้องการที่จะบิน
ไม่มี
โอ้ แมงสาบ
แมงสาบจริง
ทำไมท่าบินมันแข็งอย่างนั้นนะ
บนนี้เป็นร้านขายพูเดียวว่าพูเต็มกล่องเลยเฮีย
ไม่มีใครเห็นขโมยได้
บ้านยูท็อปอยู่ตรงไหนวะ
เชสที่ไหนนี่ว้าว เราอยู่ที่ไหนกัน
What the fuck อันนี้เฮียอะไรเนี่ย
<laughs> อะไร
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เซ็นทรัลเปล่า
บ้านเอเชียแน่นอนกูมาปลูกบ้านเอเชียได้ไง
เนก็ไม่มีอะไรหร้อกไปละ
โอ โคลิโอเดี๋ยวก่อนผมต้องการปีกมีขายให้ไหม
มีไปหยิบเอาตรงกล่อง shulker box ใน spawn มันจะมีที่ทำไผ่อะที่มันมีไผ่เยอะๆอะมันจะมี shulker box สี
อ่า
ม่วงหยิบไปอันนึงแล้วใส่ diamond ตามศรัทธา ไปละ
นี่ไงกล่อง shulker box สีฟ้าใช่ไหมสีน้ำเงินสีม่วง
ก็บอกสีม่วงไม่ใช่เหรอ ทำไมแก๊สมันเกิดอะไรในทางเดินวะเนี่ย
โคตรเยอะ
What the fuck
shulker อันนี้อันนี้อันนี้
บอสสีม่วง โอ้อันไหนวะ
อันนี้อันนี้นี่
โอ้ยปีกเต็มเลยเฮ้ยได้บินแล้ว
ได้เป็นนักบินแล้ว
นี่จะได้เป็นแมลงสาบแล้ว
บ้านใครมีฟาร์มถามคนตามหาฟาร์มไหมเราต้อง hack ข้อมูลแล้วในเวลา hack ข้อมูลอยากรู้มีอะไรบ้าง
ขนาดนั้นเลย
อยากรู้ว่าฟาร์ม monster อยู่ไหน
ว่า เฮ้ยมีเมนิ่งอยู
ใครมีฟาร์ม่ แล้วบ้านฉันมันไปทางไหนอันนี้คือบินหาทางไปบ้านตัวเอง
นี่ใช่ไหมบ้านนี้
ไหนบ้านอะไร
บ้าน
หลังสีชมพูนะ
ที่เป็นต้นซากุระเยอะๆสีชมพู
ใช่เจอด้วยเหรอมี ฐานทัพใต้ดิน
โอ้
ยังไม่ได้อัปเดตเลยยังเป็นทางโล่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 ง
โอ้
ก็ยังไม่สมบูรณ์มากห้องเก็บของที่ใหญ่ที่สุดในเซิร์ฟ
สุดยอด
ใช่
แต่มีแต่กล่องนะของไม่ค่อยมี
ถ้าเป็นไปได้จะขุดลึกกว่านี้อยู่ ผสมพันธุ์แกกัน ชิบหาย
อะไรอะห้ามตีวัวเดี๋ยวมาเอาไปเลี้ยง วัว
ไม่ <laughs> ออกมาเป็นแกะวัวมันหายหมดคอกแล้ว
โอ้โห
วัวไปอยู่ตรงนู่นวัวไปอยู่ตรงนู่นตรงนู่นตรงนู่นไกลไกลอยู่วัวไปอยู่ตรงนี้
โอ้
<laughs>
ย
ไม่รู้จะทำไปทำไมอะประตูสอง <laughs> ปัญญาอ่อนนี่ประตูสองชั้น <laughs> บ้านซาตะต้องมีฟาร์มเลเวลชัวร์ ไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้วจ้า
ไปด้วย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 
มาบ้านซาตะแล้วอยู่ห่างจากนี้ไม่มากอยู่ห่างกันประมาณ2ภูเขา
อุ้ย จำได้เลยว่ารอบก่อนมาไม่ใช่แบบนี้ทำไมกล่อง shulker มันเยอะจังเลยวะ
เขารวยตรงนี้ใต้ดินเหมือนกัน
จริง อุ้ยสวยว่า
เนี่ยใต้ดิน
สวยมาก
อันนี้แหละคนขยันถ้าคนขี้เกียจมันจะเหมือนตะกี้
ๆ <laughs> ระบบประตูสองชั้น
คือระบบประตูสองชั้น
<laughs>
เขาเรียกว่าขี้เกียจ
ไม่ขายและห้ามขโมยใครทำเดี๋ยวจะโหวตอะไรวะ <laughs> ใครทำเดี๋ยวจะโหวตลุงตู่กลับมาเป็นนายก
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เออแล้วคนปัจจุบันมันดียังไงวะ
เราจะไม่พูดชื่อเขา เพราะว่าเห็นว่าถ่ายคลิปอยู่เนี่ย
ตัดออกตัดแป๊บเดียว เออ
เศรษฐา ทำไมบ้านเจ้ามันบ้าน
โอ้ยเชส
เดาใหญ่แท้
ประตูอะไรวะเนี่ย ประตูสร้างไม่เสร็จด้วย เฮ้ยโคตรสวยเลย
ตอนนั้นที่มามันยังเป็นอันนี้ไม่ใช่อยู่วะเห็ดอะหมู่บ้านเห็ดอะพอกลับมาปุ๊บแม่งเป็นไบโอมปกติเฉยหรือว่าเป็นเกาะที่สมเองวะกูว่าใช่
น่าจะถมเองถมเองก็ดูสภาพนี่วัวเห็นยังเกิดอยู่เลยเนี่ย
เกาะถมเอง
เขามีความขยันพูดถึงก่อถมเองแปลว่าข้างล่างมัน ชัดเจนถมเองข้างล่างโบฮะ
เกาะถมเอง ข้างล่างบู
โบแบบโอ้โห มืดตึ๊บตื้อ
อยากจะมีสมองครีเอทีฟให้ได้อย่างนี้จังไอ้เหี้ยสมองครีเอทีฟจัดมันไม่ใช่ขี้เกียจนะไม่รู้ว่าจะสร้างอะไรดี
ไม่ขี้เกียจ
ก็เลยขี้เกียจ
ว้าว
ใช่เลยขี้เกียจเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์คิดว่าบ้านซาตาโดยชักเกอร์บ็อกใช่ไหมลองขึ้นมาอยู่บนบ้านดิ
วอส อ่ะ ในพับโก
อยากรู้มากว่าเก็บเลย
โอ้ยเชส
อะซอมบี้พายซิกลิน
ว้าว
บ้านใครมันมีฟาร์มบ้างวะบ้านใครมีฟาร์มบ้างแล้วบ้านใครมันมีฟาร์มบ้างวะ
โอ้ยบ้านใครวะเนี่ยเป็นบ้าน
เอ้ย
มีอะไรไม่รู้อุ้ยมีเขียนว่า อะไรไม่รู้อ่านไม่ออก
ฟาร์มอะไรอ่ะพี่เจอฟาร์ม
เอาเลย ระเบิดเลย
ดีไมฟาร์มมันอยู่ตรงไหนและฉันสามารถดูฟาร์มได้จากไหนว่ามันทำงานไหม อะไรยังไงเทียนไขตะไบฉันสามารถดูได้จากที่ไหนและทำไมมันปิดตาอย่างนี้ล่ะพ่อคุณเอ๋ย
ใช่
ไอ้เหี้ยกูจะไปรู้ไหมว่าฟาร์มทำงานอยู่
มีความพยายาม
แต่เขาเรียกว่ามีความพยายาม รอให้แม่งหล่นลงมาทีละตัวโอ้ยโอ้ยโอ้ยติดบล็อกด้วย
เอาฟาร์มพังแล้วมั้งตีสูตรมาไงเนี่ยใส่กลับไปที่เดิมเลย
ไม่ใส่ด้วย
ไม่ใส่ก็
ตีสด
<laughs>
<laughs> อยากขึ้นไปตีสุดเลยวะ
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเตะเราก็ตายซะ
ถ้ามีโล่อะลงไปแน่ๆแต่แม่งไม่มีโล่ นี่ไงโล่สดๆได้แล้ว เอาเฮ้ยขังเดียวขังไว้เลยนะ
เลยนัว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 เลยนัวเลย
เดี๋ยวจะลงไปนัวกับ skeleton ข้างล่างอะ
เดี๋ยวรอเก็บของ
มันนัวคอนเทนต์จัดไอ้เหี้ยกูทำทำไมเนี่ย
โอ้ โห
มา
เอาอะไรวะเนี่ย
<laughs> แฮกระบบไอ้เหี้ยเฮนรี่กูขอโทษกดปิดระบบให้หน่อย <laughs> ไอ้ตรงสวิตช์ข้างๆอ่ะ
มันปิดแล้ว
ทำไมมันยังทำงานอยู่วะ
เออเจอ
เฮ้ยมาแล้ว 2-3 ตัวเลย <laughs> มันกับหมา ตายหาหมดตายหาหมดอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยแก๊สเชื่อมจิตเหรอ